หากเอ่ยถึงพญานาค เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก เนื่องจากเป็นตำนานความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน และช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่พญานาคมีอิทธิฤทธิ์แรง สามารถดลบันดาลทรัพย์สินและโชคลาภให้กับผู้คนที่บูชาท่าน พร้อมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สวัสดีครับ วันนี้ผมพัดยศจากโตโยต้าน่านครับผมโตโยต้าน่านพาโละของเราเป็นอีกหนึ่ง EP ครับ ที่จะพาทุกท่านไปสู่ตำนานความเชื่ออีกหนึ่งความเชื่อนะครับผมหลายๆท่านอาจจะทราบมาแล้วสำหรับพระธาตุประจำวันเกิดของตัวเอง หรือว่าเป็นวัดประจำวันเกิดของตัวเอง แต่ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อครับผมที่เกี่ยวกับตำนานพญานาคสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับผมว่ามีพญานาคประจำวันเกิด วันนี้ทางโตโยต้าพาโละของเราจะพาท่านไปสู่อีกหนึ่งตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคประจำวันเกิดครับ แต่จะมีวันไหนบ้างติดตามได้เลยครับผมครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมจะเป็นพญาอนันตนาคราชนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับผมจะเป็นพญาพุชชงนาคราช วัดแก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารนะครับครับสำหรับวันพุธกลางวันนะครับผมจะเป็นพญาศรีสุทโธนาคราช วัดสิริสุทโธคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีนะครับผมวันพุธกลางคืนจะเป็นพญาศรีมุกดามหามุนี วัดพระพุทธบาทภูมิลม จังหวัดมุกดาหารนะครับผมสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมจะเป็นพญาศรีสัตตนาคราชนะครับผมจังหวัดนครพนมนะครับผมแล้วก็วันศุกร์นะครับจะเป็นพญาธนมูลนาคราช วัดป่าปากโมก จังหวัดอุบลราชธานี วันเสาร์นะครับจะเป็นพญามุจลินนาคราช วัดพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคายครับผมและสำหรับวันอังคารนะครับผมเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับ ก็คือเป็นพญานาคประจำท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ ผมพญาสุวรรณนาคราชนะครับผมอยู่ที่วัดศรีพันต้นจังหวัดน่านบ้านเรานี่เองครับผมและวันนี้ครับทางโตโยต้าน่านโตโยต้าพาโละของเราจะพาท่านไปพบกับตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคประจำวันเกิด ที่อยู่ที่จังหวัดน่านบ้านเราประจำวันอังคารนี้เองครับ ไปกันเลยครับผม ครับผมแล้วเราก็มาถึงวัดศรีพันต้นกันแล้วนะครับเป็นวัดที่มีรูปปั้นพญานาค ประจำคนที่เกิดวันอังคารนะครับผมตามความเชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปคุยเข้าไปสัมภาษณ์กับทางช่างผู้ที่ปั้นพญานาคองค์นี้ขึ้นมานะครับผมว่าท่านมีแนวคิดมีนิมิตยังไงถึงปั้นพญานาคองค์นี้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมชัพพยาปุณเตหิเมเมตังเมตังกันหาโลตมะเกหิจะปานะเกหิเมเมตังเมตังดิปานะเกหิเมจตุปเดหิเมเมตังเมตังบะหุปเดหิเมมามังอปาดโกหิงสิมามังหิงสิดิปา
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดแล้วก็ตอนนี้ผมมาอยู่กับพี่ช่างที่เป็นผู้สร้างพญานาคองค์ที่เป็นพญานาคประจำวันอังคารที่เรามาตามหากันวันนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ช่างแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับพี่ช่างครับขออนุญาตแนะนำตัวให้ท่านผ
สวัสดีครับ คูรับ
้ชมนิดนึงครับ
ผมสาราลงนะครับ อนุรักษ์สมศักดิ์นะครับเดิมเป็นคนบ้านนี้ครับวัดคนบ้านศรีพันต้นนี่ครับต้นกำเนิดครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะขอสอบถามพี่ช่างนิดนึงเกี่ยวกับพญานาคองค์ที่พี่ช่างปั้นนะครับเนาะ พี่ช่างมีแนวคิดหรือว่ามีนิมิตยังไงครับผมทำไมถึงสร้างพญานาคองค์นี้ขึ้นมาได้ครับเนี่ย
ที่ไปที่มานะครับ
ครับ
ทุกวัดของทางภาคเหนือของวัดเฮาจังหวัดน่านมันจะสร้างพญานาคกันทั้งนั้น
ครับ
แต่วัดเฮาก็ยังไม่ได้สร้างเด็กก็เลยสร้างพญานาคคู่นี้ขึ้นมา
อ๋อครับผมแล้ว
ก็มีถือเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เพราะว่า สร้างนาคนี่ก็คือว่าเขาจะได้สอดแทรกปริศนาธรรม เป็นธรรมคือโพชฌงค์เจ็ดเนาะใส่ไปคือมีเจ็ดเสียนครับแล้วมีความหมาย
ครับ ครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ได้ยินข่าวมาในโลกอินเทอร์เน็ตว่าพญานาคที่วัดศรีพันต้นเนี่ยเป็นพญานาคประจำคนที่เกิดในวันอังคารนะครับผมอยากจะถามพี่ช่างว่าพญานาคทั้งสององค์เนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างครับผม
อ๋อ ทางขวามือกับผมนี่ก็คือว่าชื่อพญาครุ
พญาครุ
ท่านองค์นี้ก็คือท่าน สุวรรณนาคราช
สุวรรณคราชนะครับผม
แต่ผมก็รู้จักในนามของท่านพญาครุแค่นั้นน่ะ
ครับแล้วก็อยากจะขอถามพี่ช่างนิดนึงครับผมว่า พญานาคเนี่ยครับผมใช้เวลาสร้างประมาณเท่าไหร่แล้วก็เริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม
พญานาคองค์สององค์นี้โอ้ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรเนาะ ทั้งสององค์ประมาณ4 ปี ประมาณปี 47 48เนี่ยผมก็จำไม่ได้ประมาณนี้ละ
ครับ แล้วขณะสร้างเนี่ยขออนุญาตถามนิดนึงครับผมว่ามีเกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์หรือเรื่องที่เราอธิบายไม่ได้อย่างนี้เกิดขึ้นกับพี่ช่างบ้างหรือเปล่าครับผมขณะสร้าง
โอ้ เยอะแยะมากมายครับแต่ว่าผมจะยกอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าผมจำได้เนาะ
อืม ครับ ครับ
ตอนผมที่ผมทำโครงสร้างครั้งแรก
ครับ
คือทำโครงท่านเป็นโครงเหล็กเนาะ
ครับ
อยู่ในนี้ทำทุกวันแล้วก็ไหว้ทุกวันแต่วันนั้นเผอิญว่าลืม
ครับ
ถือว่ามันเป็นรีบอะไรก็ไม่รู้
อืม
ผมโดนไฟฟ้าดูด
อืมโดนไฟดูด
<laughs> โดนไฟดูดเกือบตายนะครับ
ครับ โดนไฟดูด
จน จิตครั้งสุดท้ายเราถึง มันจะบอกเลยว่าถ้าลูกจะทำสำเร็จขอให้ลูกหลุดจากตรงนี้ผมก็เฟี้ยง
อ่า
<laughs> ไอ้มือเชื่อมมันนะ
อ่า
กระเด็นเลย
อ่า
โอ้ผมจนมันจุกเนาะ
ครับ
จุกไฟฟ้าดูดไม่มี ใครไม่โดนไม่รู้ <laughs> เป็นนิมิต
อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เหมือนกัน อ๋อครับผมครับแล้วก็พอดีผมสังเกตเห็นว่าทางพญานาคที่ทางพี่ช่างปั้นนี่นะครับผม จะค่อนข้างวิจิตรก็ดูอลังการมากเลยครับผมอยากทราบนะครับว่าไอ้ทางเศียรของพญานาคทั้งหมดนะครับผมรวมทั้งเศียรเล็กเศียรน้อยได้มีทั้งหมดกี่เศียรนะครับผม
ก็องค์ไหนมี7เศียรใหญ่เนาะ
อืมมีเจ็ดเศียรใหญ่
แล้วมีมงกุฎแต่ละท่านแต่ละเศียรนี่อีก3แล้วก็บวกกับอีก7 คือองค์ใหญ่ก็เป็น
ครับ 28
28แล้วก็มีอาวุธท่านอีก2ข้าง
โอ้โห
หน้ากระบงบาท
ครับ
ครับอีก2ก็รวมเป็น 30เพราะองค์ไหนก็มี30เศียรเนาะ
โอ้โห
แต่ละเศียรก็มีความหมายตามปริศนาธรรมนะครับ
ครับตามปริศนาธรรมที่ทางพี่ช่างเป็นคนคิดใส่ลงไปนะครับเนาะ
ครับ
อืมครับผมแล้วก็ ถามพี่หนานนิดนึงครับผมว่าสำหรับ ท่านที่อยากสนใจอยากจะมาบูชาสักการะเกี่ยวกับพญานาคที่วัดพระศรีพันต้นนี้ครับผมต้องมีหลักการบูชายังไงบ้างอะครับผม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ที่ทางผมปั้นขึ้นมาท่านจะไหว้ท่านเนี่ย
อืม
ขึ้นธูป 24ดอกไม้เหลือง
ธูป24 ดอก
ดอกดาวเรืองดอกอะไรก็ได้สีเหลืองนะ
ดอกไม้สีเหลืองนะครับผมอืม
ครับ แล้วก็ มีน้ำมะพร้าวท่านจะโปรดน้ำมะพร้าวแล้วก็ถวาย
เป็นน้ำมะพร้าว อ๋อครับผม
น้ำมะพร้าวให้ท่าน
คนที่มาบูชาของพญานาคที่วัดพระศรีพันต้นเนี่ยก็จะ ช่วยส่งเสริมในด้านใดครับนี่ ทางอิทธิปาฏิหาริย์นะครับผม
ก็ เขาคงจะอธิษฐานหลายๆเรื่องนะแต่ผมก็ระบุไม่ได้ว่า
ครับผม
ท่านจะให้เมตตาทางไหน
ก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องโชคลาภนะครับเนาะที่เขามาขอกันนะครับผม
โชคลาภนะครับส่วนมากมนุษย์ก็จะถือเรื่องโชคลาภเป็นอันดับ <laughs> นั่นเนาะ
ครับผม อืม ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมแต่ละท่านแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับ พี่ช่างที่เป็นผู้ปั้นพญานาคตรงนี้มาเลยนะครับผมครับผมก็ตอนนี้เราก็ย้ายสถานที่กันนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เกิดฝนตกลงมากระทันหันเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับผมว่าสำหรับท่านที่สนใจ ในการบูชาพญานาคหรือว่าต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับท่านที่ อยากมาบูชาพญานาคหรือว่าสนใจเยี่ยมชมเกี่ยวกับวัดสี่พันต้นเนี่ยครับผม โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอังคารนี่นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็เชิญมาเที่ยวชมได้นะครับผมตรงนี้ก็อยากจะสอบถามทางพี่ช่างนิดนึงครับผมถ้าเกิดว่ามีทางวัดหรือว่าทางหมู่บ้านญาติโยมมีจิตศรัทธาสนใจอยากจะ ให้พี่ช่างไปร่วมทำบุญร่วมปั้นพญานาคด้วยอย่างนี้พี่ช่างติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ก็ด้วยความยินดีครับเพราะฉะนั้นนี่ผมถ้ามีบุญตรงไหนผมไปร่วมตรงนั้น มาโดยสายบุญโดยไม่มีจุดประสงค์อื่นผมจะไปร่วมให้ ไม่ว่าไกลว่าใกล้ ก็จะไปร่วมอนุโมทนาให้
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรติดต่อพี่ช่างไว้ทางด้านล่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากฝากทุกท่าน ติดตามทาง Facebook ของ Toyota น่านแล้วก็ทางช่อง YouTube ของทาง Toyota น่านนะครับผมว่าทาง Toyota น่านพาโละของเราจะพาไปพาโละกันที่ไหนอีกนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่ช่างลงนะครับผมผู้ที่มาให้ข้อมูลและผู้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับพญานาคที่พี่ช่างเป็นคนปั้นเองนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ช่างลงเป็นอย่างมากนะครับผมขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับผม วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมแต่สำหรับโตโยต้าน่านพาโละของเรา ยังมีอีกหลาย EP นะครับผม EP หน้าจะพาไปชมเรื่องอะไรโปรดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ